บ่ได้ บ่ใส่นิดนิ้ว <laughs> ยังอีกล่ะ
มันนี่ ก็ยังเขายังจะ
บ้านก็ส่งเขาอุดรนี่มือนี่
ได้เป็น อืม
ส่ง ทางมาเถียงข่อยแท้บัดนี้
บ้านเราส่งมือน่ะ
แล้วแต่เจ้าสิไปเมื่อใดเขามีใบส่งแล้ว เจ้าเข้าใจบ่
แม่น
บ่หมายส่งน่ะ
แล้วเขารถเขาไปส่งนี่แหละรถโรงพยาบาล
บ่
มันคนพ่อไปได้เขาไปเอง
ไว้ไปเอง เขาใบให้แล้วไง พ่อไปต้อง แล้วโหไปหาหมอ
มาบูตะหมากอันนี้เดี๋ยวก็ติดส่งอีกดอกเนาะ
จะน้ำคุณกันเว้ย มาห้อมมานี่ร่วมคงไงกับมานี่เบิดแล้วเนาะ
น้ำกินบ่
โอ้ปุ่นน่ะบืนขึ้นตั้งเทิงปุ่นน่ะ
ไปแต่นั้นก็มีตาย
โอ้หลายตัวหลายตัว ต้นนาต้นนา ต้นนาเจ้าแม่ อยู่มองหัวกะโหลกไหมลูกไหมเนี่ย
มีกับส่วนมันหลายมันกว่านี้เขาเขาจกน้ำฟังตรงหัวกูทีนี้
ได้ไหม ได้หอยเยอะเลย อันนี้บักหอย หอย โอ้หอยเยอะ ได้บักหอยถุงหนึ่งถุงปุ๋ยหนึ่ง
แจ้งไปใส่อีก
ปลาเบิ้งปลาพี่น้องนี่ละปลาไปสูบมาได้มื้อนี่ มันมัน ปลาคอใหญ่ อันนี้เท้าลงมา อันนี้น้อยลงมา
ได้นี่ละ
ปลาขาว
เนี่ยให้เบิ่งกันมือบ่ว่าง
ปลาเค็งแยกเป็นเป็นส่วนเป็นส่วนจ้ะเบิ้งปลาดุกปลาดุกพี่น้องเบิ้งปลาดุก
ส่วนมากนี่รุ่นนี่หลายหญิง
นะ ปลาดุก ปุ่นปลาซุ่มมันตาย นี่กับปลาคอ ปลาซุ่มมันตาย
กัน กินให้พี่น้องเบิ่งในมืดมืดจ้าได้ครับนี่ล่ะ
สูบปลานี่ละเจ้าพี่น้อง
จริงว่ะ มากินข้าวเที่ยงพี่ หญิง
กำลังแบ่งแยกอยู่
ยินมา
อันนี้ถุงหมอกหอยจ้ะพี่น้องถุงหมอกหอย
กินปลาเผา กับหุง
ระเบิงผู้นำบอกหอย
ยินมา
ถุงปุ๋ยหนึ่งผู้ใดอยากมาเอาเด้อระเบิงปุ๋ย ผู้ใดอยากอ้อมหอยมาเอาพี่น้องได้ถุงปุ๋ยหนึ่งผู้ใด
อืม แกงโอ้ย
โอ้ยเต้นไปเต้นมาอยู่ป่า
แกงกับแกงโดดมานั่นว่าว่าท่านแล้วบ่นอนยังแถมก็บ่แล้วดิ
มากินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้องต้มปลา ตำหมกฮุง
เออนั่นกับมัน
แยกปลากำลังแยกปลา
มาเผาปลาสู้กินแน่นี่ เห็นไหม
แยกปลา
เอา ไม่ยังดอกทูนี่ก็ได้
สูบตะเสาหัวกันแล้วสูบตะเมื่อวานนี่จ้ะพี่น้อง สูบแล้วแล้วก็เลยเอาขึ้นมาแบ่งมาปั่นกันอยู่บ้านพี่ละ
เป็นใจ